112นะครับอัลสตอม หมายเลขอะไรครับวันนี้4123วันนี้ไม่มีคนขึ้นเลยมั้งเนี่ย พ่อค้าแม่ค้าที่เขามาประจำนะฮะ เขาก็จะลงนี่กัน มีแต่คนลงไม่มีคนขึ้นเหรอเนี่ย เฮ้ยวันนี้ดูแปลกๆว่ะ ถึงก่อนเวลา2 นาทีนะครับ อ๋อมีคนขึ้นฮะ2 คนหรือ1 คน
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง
3 คน
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงโปรดนำสิ่งของสัมภาระนำลงจากขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขบวนรถที่จอดที่ใช้หนึ่งเป็นขบวนรถที่ล่องขบวนที่ 112รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางเด่นชัยปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
ขึ้นเลยครับ
ผู้โดยสารที่สะดวกเดินทางที่เข้าได้โปรดนำสิ่งของสัมภาระนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีชุมแสงเวลา 12:03 น.
มาอยู่จุดเดิมนะครับจากห้องน้ำมาอยู่จุดที่เราถ่ายกันเหมือนเดิม วันนี้คนขึ้นไป 3-4 คนเอง นะครับไม่เป็นไรเนาะแต่คนลงก็พอมีนะครับ เฉพาะพ่อค้าแม่ค้าที่เขา มาประจำเนี่ยนะครับประมาณ 4-5 คน นะครับก็พ่อค้าแม่ค้าก็ขายน้ำขายอาหาร นะครับพวกผัดกะเพราพวกผลไม้พวกน้ำอัดลมอะไรพวกเนี้ย นะครับ เขามาทุกวันนะครับ ตอนเย็นเขาก็มานะครับเขามา102กับ201นะครับตอนเช้ามา202กับ401กลางวันเนี่ยนะครับที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยมาขบวน112กับ111นะครับ กลางคืนเขาไม่มานะครับ โอเคก็ระหว่างที่รถจะไม่ออกแล้วก็ถ่ายอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้วันที่ 19 เนาะก็เป็นการมีการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่2นะครับซึ่งเราก็ต้องมาดูผลกันว่าพิธาจะผ่านหรือไม่ถ้าไม่ผ่านยอมถอยจริงๆนะครับอาจให้พรรคเพื่อไทยขึ้นมาแทนนะครับจัดตั้งรัฐบาลแทน นะครับ ก็คือ8พรรคเช่นเดิมนะครับไม่รู้ว่าจะมีพรรคอื่นอีกไหมนอกจาก8พรรคนี้ที่ร่วมกันที่ทำ MOU ไว้ นะครับ MOU ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ ตอนนี้ 5:49 นะครับก็ถือว่ามาตามเวลานะครับเข้าก่อนเวลา2นาทีเพราะว่ามาถึงตอน 5:45 นะครับ วันนี้ขบวน11เนี่ยล่าช้าเยอะเป็นพิเศษเกือบ100นาทีเข้าไปแล้วตอนนี้อยู่ที่92นาทีนะครับส่วนขบวน7เนี่ยอยู่ที่30กว่านะครับซึ่งขบวน11เนี่ยช้าตั้งแต่ต้นทางนะครับประมาณ60กว่านาทีก็คือ1ชั่วโมงเต็มๆรถออกมาตอน 8:35 นะครับช้าไป1ชั่วโมงเต็มก็คือ ช้าประมาณ ใช่1ชั่วโมงกว่านะครับเพราะสาเหตุก็ เลี้ยวน่าจะไม่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมเดานะครับขบวน7ก็แซงมาได้นะครับไปแซงแถวลพบุรีนั่นแหละนะครับเพราะว่ารถมันไปสวนกันไงนะครับอย่างที่บอกเขาว่า2ขบวนนี้เนี่ยมันแซงกันอยู่แล้วต่อให้จะมาหลีที่ชุมแสงมันก็แซงกันนะครับหรือว่าที่ไม่ชุมแสงก็แถวนครสวรรค์ปากน้ำโพอะไรพวกนี้นะครับ2ขบวนนี้เนี่ยถ้าเจอกันจริงๆเนี่ยก็แซงกันเลยนะครับขบวน7นำหน้ามาแล้วก็ขบวน1 ซึ่งถ้าเราดู ในระบบติดตามขบวนรถเนี่ย111จะขึ้นมาก่อนก็จริงนะครับ แต่สาเหตุที่ขบวน7เนี่ยนำหน้าขบวน11ก็เพราะว่าที่ชุมแสงนี่แหละนะครับ3ขบวนเนี่ยถ้าตามเวลาจริงๆนะครับ112 111กับ7เนี่ยจะมาเจอกันที่ชุมแสงในช่วงกลางวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกหรอกครับที่ขบวน7จะแซง111ไปนะครับก็มาแซงกันตรงชุมแสงนี่แหละแต่ถ้าบางทีรถมันล่าช้าหนักจริงๆอย่างวันนี้90เนี่ยขบวน7ก็ล่าช้าเช่นกันก็สามารถแซงมาได้นะครับเร่งเก็บเวลาเพราะว่าขบวน7อ่ะนำหน้าขบวน11อยู่แล้วนะครับแต่เวลาออกต้นทางเนี่ยไม่เหมือนกัน11ออกมาก่อน7ออกมาที่หลัง นะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ขบวน11ถึงสถานีบ้านหมี่หรือยังอยู่ไกลมากนะครับห่างจากชุมแสงประมาณหลายกิโลอ่ะบ้านหมี่ชุมแสงอ่ะหลายกิโล นะครับส่วน7เนี่ยขบวน7เนี่ยผ่านบ้านตาคีมาแล้วมั้งนะครับก็ไกลชุมแสงพอสมควร นะครับ คันหนึ่งเหมือนดูโล่งแฮะวันนี้ แต่ก็เหมือนได้ชั้น3ปรับปรุงใหม่เพราะว่าเห็นเบาะสีน้ำเงิน นะครับสีขาวจั๊ว นะฮะหมายถึงข้างในสีขาว นะครับ พัดลมก็ดูใหม่นะครับเห็นไหมใช่ว่าชั้น3จะแย่นะครับ มันไม่ใช่ใครหลายคนหรอกที่คิดแบบนี้แต่มันแค่กลุ่มหนึ่งที่คิดว่าชั้น3มันแย่ฉันอยากจะไปนั่งชั้น2พัดลมมันเหมือนกันนะครับรถนั่งชั้น2พัดลมมันเหมือนกันแต่แค่ว่าเบาะเนี่ยจะเหมือนเบาะที่นั่งรถกระบะเท่านั้นเอง นะครับชั้น3มันเป็นที่นั่งก็จริงคล้ายๆแบบเนี้ย นะครับคล้ายๆโต๊ะเนี้ย ส่วนรถนอนเนี่ยไม่ต้องเดายากเหมือนกันนะครับแต่แค่ว่าเปลี่ยนจากพัดลมเป็นแอร์แล้วก็มีที่นอนให้พนักงานที่เขาบริการเขาจะมาปูที่นอนให้เราเองเราไม่ต้องไปปูเองนะครับชั้น1เป็นห้องพนักงานเขาก็จะมาปูให้เองนะครับมีทีวีด้วยถ้าเป็นรถนอน CNR เนี่ยนะครับมีทีวีมีสายชาร์จแบตด้วยนะครับคือที่เสียบชาร์จแบตอะเอาง่ายๆแล้วก็ที่เปิดไฟมี นะครับนี่ ก็ผมก็ยังไม่เคยนั่งหรอกรถปรับอากาศชั้น2กับชั้น1อ่ะเคยนั่งแล้วชั้น3กับชั้น2เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวรีวิวให้ อย่างที่บอกนะครับว่าระหว่างที่รถมันจอดนานเนี่ยนะครับ15 นาทีพอขอร้องกับชอขอเนี่ยก็สามารถที่จะลงมาเข้าห้องน้ำได้ลงไปซื้อของกินหลังสถานีได้นะครับมันไม่ผิดเพราะว่า จะพูดว่าไงดีอะคือพอขอร้องกับชอขอเนี่ยเขาก็หิวเหมือนกันเพราะว่าบางทีเขาไม่ได้กินข้าวเช้ามาเลยนะครับ เขาอาจจะซื้อน้ำซื้อขนมอย่างเงี้ยมาเป็นของว่างทานไปก่อน นะครับแล้วพอไปถึงปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยค่อยไปซื้อกินหรือว่าไปกินที่ร้านก็ได้ นะครับ ผมไม่รู้ว่าพนักงานที่เขาขับรถไฟเขามีวันหยุดไหมนะครับแบบว่าอ่ะพอขอรอเนี่ยทำขบวนหนึ่งของเสร็จก็กลับไปพักที่บ้านของตัวเองอย่างเงี้ยอาจจะเป็นบ้านที่เช่าหรือว่าบ้านที่ครอบครัวอยู่อย่างเงี้ยผมไม่รู้ว่ามีไหมแต่น่าจะมีหรือว่าอาจจะไม่ได้พักเลยนะครับพักที่ทำงานที่เขามีบ้านเล็กๆอ่ะนะครับเหมือนบ้านในสถานีอ่ะ อย่างนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ รถไฟก็ เปรียบเสมือนเพื่อนคนหนึ่งนั่นแหละนะครับแต่บางคนเนี่ยสนิทกันเพิ่งมาสนิทกันตอนนี้นะครับแต่บางคนเนี่ยอย่างผมอย่างพี่แฮมทีมนั่งรถไฟกับนายแฮมมินเนี่ยสนิทมาตั้งแต่เด็กนะครับ บ้านพี่แฮมเนี่ยนะครับอยู่พิจิตรคือตะพานหินอยู่พิจิตรบ้านเขาก็อยู่ติดรถไฟเหมือนผมนี่แหละนะครับเขาก็เลยชอบนะครับผมก็ชอบเหมือนกัน นะครับแต่ผมเนี่ยไม่เคยมีโทษไม่เคยเจอเขาเลยนะครับไม่เคยเจอพี่แฮมโตเป็นๆเลยนะครับ ท่านผู้ชมที่เจอผมตัวจริงๆจะเข้าใจแล้วนะครับ ก็คือผมก็เป็นแฟนคลับพี่เขาคนหนึ่งนะครับที่ผมรู้เรื่องรถไฟได้ก็เพราะพี่เขานี่แหละนะครับส่วนหนึ่งแต่ไม่ได้รู้หมดนะรู้แค่ส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จากการเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาให้ความรู้มาแล้วก็ได้ความรู้ด้วยหรือถ้าแบบว่าให้ความรู้มาไม่หมดเนี่ยเราก็สามารถไปหาข้างนอกได้ความรู้อ่ะไม่ได้มีเฉพาะแค่ในห้องเรียนนะครับข้างนอกเราก็มี อย่างล้อเนี่ยมี4ล้อกี่เพลา4เพลาอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเฮ้ยน้ำมันชั้น3ปรับปรุงใหม่นี่หว่ามี พัดลมใหม่นี่หว่าอย่างเงี้ย นี่อัลสตอมนี่หว่า อะไรอย่างเงี้ย นะครับ นี่อัลสตอม 4123นี่หว่าหน้าตามันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้ นะครับฮิตาชิ GAGK QFY รถไฟชาร์จแบตเตอรี่ รถบำรุงทางใหม่อย่างเงี้ย นะครับรถต๊อก อย่างเงี้ยรถต๊อกมันก็มีแค่4ล้อนะครับมันเป็นเล็กๆนะครับผมเคยถ่ายไว้แล้วนะครับไปหาดูได้นะครับนั่งประมาณ 2-3 คนเองไม่ก็4คนขึ้นไปนะครับหรือว่าถ้ามีต่อเนี่ยก็จะเป็นถังที่วางตรงกลางนะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นถังน้ำมันหรือว่าถังน้ำ นะครับก็จะนั่ง อีกพวกนึงจะนั่งได้ประมาณหรือไม่ก็ยืนเอาอ่ะและจับถังเอาอ่ะ ประมาณ 2-3 คน นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะออกแล้วไวมากตอนนี้ 5:57 นะครับ อุ้ยเวลาผ่านไปไวจริงท่านผู้ชม นะครับผมยืนแป๊บๆเนี่ยนะฮะ นั่งพักไม่ถึงวิเลยผมก็มาถ่ายต่อ นะครับ คลิปมันยาวนะครับ112เนี่ย นะครับบางวันคลิปมันยาวจริง นะครับ10 นาทีกว่าอารมณ์เหมือนรีวิวการเดินทางอ่ะสั้นๆก็ได้ชุมแสงคลองปรากฏอย่างเงี้ยแค่ 10-20 นาทีอ่ะ นะครับเมื่อวาน20 นาทีกว่า เพราะว่าโอ้โหเมื่อวานลีกโดดดำด้วย โดดดำลีก112พูดผิดนะฮะ ตอนนี้ขบวน7เนี่ยนำหน้า111มาไปที่เรียบร้อยแล้ว นะครับไม่รู้ว่า ถึงแถวหนองโพหรือยัง นะครับแต่111อ่ะอยู่แถวบ้านหมี่จันเสนนั่นแหละ นะครับเพราะว่ารถเสียเวลามาตั้งแต่ต้นทาง น่าจะเป็นเพราะว่าริ้วขบวนไม่เรียบร้อย ชั้นหนึ่งเอ้ยโทษ ชั้นหนึ่งก็พอมีผู้โดยสารนะครับแต่มีน้อยมาก นะครับมีน้อยจริงๆนะฮะ โหเมื่อวันอาทิตย์อ่ะเกือบถ่ายขบวน7ไม่ทันผมเผลอหลับไปอ่ะที่รถเครนขวางนั่นแหละ นะครับ โอเคใกล้ออกแล้ว112นะครับ รถขบวนโปรดของใครหลายๆคนนะครับแล้วก็มีคนอยากให้ทำคลิปรีวิวการเดินทาง นะครับผมก็ยังไม่ได้ทำสักทีนะเคยทำไป2ขบวนคือ212กับ109ถ้า212จากชุมแสงไปรังสิตถ้า109เนี่ยตั้งแต่กรุงเทพอภิวัตรถึงชุมแสง นะครับนะเคยทำไว้แล้วนะครับ พนักงานเขากวาดนะครับสงสัยไม่มีถังขยะไม่เป็นไร นะครับ ที่ตักโถอ่ะเขาเรียกที่ตักโถนะครับเอาไปตักเศษขยะเศษอาหารได้ เนี่ยเห็นไหมใช่ว่ารถไฟไทยจะไม่สะอาดนะสะอาดนะครับเพราะว่าพนักงานที่เขาใส่ชุดสีน้ำเงินนั่นแหละคือตัวสำคัญนะครับคือคนสำคัญเลยเพราะว่าเขาจะคอยดูเขาจะคอยมากวาดตรงที่เรานั่งนะครับให้มันดูสะอาดให้มันดู เขาเรียกว่าอะไรให้มันดูให้มันน่าดูอ่ะยิ่งขึ้นนะครับให้ทางเดินมันสะอาด นะครับ ผมเคยนะเดี๋ยวจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังประสบการณ์อ่ะนั่งขบวน112แล้วข้างไอ้ใต้ที่ผมนั่งอ่ะมันเป็นขนนกเว้ยท่านผู้ชมแล้วเวลาที่รถมันเล่นผ่านอ่ะรถมันออกไปอ่ะไอ้ขนนกที่มันอยู่ตรงทางไอ้ใต้ที่นั่งอ่ะแม่งปลิวออกมาเว้ยท่านผู้ชมเนี่ย112เนี่ยจำได้เลยนะครับ ประสบการณ์จำได้เลยนะครับผมเคยเจอนะครับประสบการณ์แปลกๆผมเคยเจอไอ้เหี้ยขนนกแม่งอยู่เต็มอ่ะท่านผู้ชม และแบบว่าเหมือนมันมีฝุ่นเข้ามาด้วยนะครับก็คือฝุ่นจากการที่รถมันวิ่งนี่แหละแล้วแบบว่าคือมันอาจจะมีการทำทางใหม่อย่างเงี้ยฝุ่นมันก็ตลบเข้ามาโอ้โหตอนนั้นสุดจัดอะ นั่งคัน5ท่านผู้ชม โหสุดจริง นะครับนะ นี่แหละประสบการณ์แปลกๆนะครับขนนกแม่งอยู่ใต้ที่นั่งเต็มเลยนะครับแล้วเวลาที่ลมพัดเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงเลยขนนกแม่งปลิวอะนะครับผู้โดยสารคนอื่นแม่งแบบเฮ้ยเหี้ยอะไรปลิววะอย่างเงี้ย นี่แหละประสบการณ์ตรงจากการนั่ง112นะครับใครเคยเจอแบบผมก็คอมเมนต์มานะครับหรือว่าใครที่เคยเจอประสบการณ์แปลกๆอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถแชร์คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ โอเคใกล้ออกแล้วอีก1 นาที เที่ยงแล้วท่านผู้ชมหิวมากนะครับ ได้เวลาออกได้112นะครับ เห็นไหมคนที่เขาใส่ชุดสีน้ำเงินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านพ่อบ้านเนี่ยเขาก็มาถูด้วย นะครับ ถูให้มันสะอาดอะเอาง่ายๆ นะครับ
ทางสถานีจะปล่อยคนในชานชาลาที่
โอเคได้เวลาออกได้ฮะ
1ขบวนเร็วเรื่องขบวนที่ 112รับส่งโดยสารจากสถานีต้นทางเด่นชัยปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
112 เด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์รถเร็ว
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ทับกิจ ปากน้ำโพ นครสวรรค์ เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
ก็ไปจอดทีที่ทับกิจ ป่าน้ำโพ นครสวรรค์ หนองโพ บ้านตาคีนะครับ ช่องแคจันเสนบ้านหมี่ลพบุรี หนองโดน บ้านหมอท่าเรือหนองวิวัฒน์ชุมทางบ้านภาชี พระแก้วมาพระจันทร์อยุธยา บางปะอินเชียงรากรังสิตดอนเมืองและสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ นี่คือประสบการณ์ที่ผมเคยนั่งมาแล้วนะครับ แต่นั่งไปแค่ถึงรังสิตนะ ไม่ได้ไปถึงกรุงเทพอภิวัฒน์ ธงเขียวแปลว่าให้สัญญาณออกได้นะครับ หรือไม่ก็เสียงระฆังเสียงตีอะ ออกไปแล้วฮะ บางวันเสียเวลามานะครับ แต่บางวันก็ตามเวลา เป็นสวยงามฮะ112 เดี๋ยวไปเจอขบวน7กับ11กัน